สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม Train Sim World สอง เช่นเดิมนะครับผมอ่าวันนี้ก็จะมาขับรถไฟเช่นเดิมนะครับผมอ่านะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการซื้ออ่า ดี แอล ซี Route มานะผมทั้งสอง ดี แอล ซี นะผมก็คือไอ้ House Taken Munich อ่า Augsburg นะครับผมแล้วก็ อ่าแล้วก็ อ่า Route หก North นะครับผมอ่านะครับก็วันนี้ก็จะมาขับรถไฟใน route อ่าเนี่ยนะครับ แอล จี วี Medi Mediterranean นะผม หรือ แอล จี วี Mediterranean นะครับผม อ่าวันนี้ก็จะเล่นในโหมด Scenario นะผมอ่านะครับผมนี่คือภารกิจของผมนะครับผมที่ผมจะทำนะครับผมนั่นก็คือ High Speed Rain นะผมมันเอามาจากคำว่า High Speed Train มานะผม ถ้าหากแปลเป็นภาษาไทยว่าอ่าฝนความเร็วสูงนะครับผมก็คือ High Speed Rain นะครับผม นี่คือชื่อภารกิจนะครับผม นะครับ เอาละครับก็อันนี้เราอยู่ที่สถานีอ่ามักเซเซชานะครับผม อ่านะครับผม จะไปยังสถานีอ่า ไปยังสถานี สถานีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูขอดูก่อนนะครับผม โอเคไปที่สถานีอาวิยงนะครับผมโอเคนะครับผม โอเคนะครับ โอเค นะครับผมเปิดประตูได้นะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับผม อ่านะครับก็ไปยังที่เอ่อ power change location นะครับผมอันนี้เป็นจุด เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนการใช้เปลี่ยนไอ้ระบบขับเคลื่อนขับเคลื่อนไฟฟ้านะผม นะครับ อันนี้ผมหมายความว่าเปลี่ยนจากอ่าเปลี่ยนจากไอ้โหมด ดี ซี มาเป็น แอล จี วี นะผม นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำการปิดไอ้นี่ก่อนนะครับไอ้ Circuit Breaker นะผมโอเคนะผมแล้วก็ทำการเปิดอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม แล้วก็จะทำการ อ่า เลือก pantograph ไปที่ lower นะผมแล้วก็เลือก pantograph mode ที่ แอล จี วี นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวปรับไปที่ศูนย์ก่อนนะครับผม นะเพราะว่าข้างหน้าจะต้องจะต้องเปลี่ยน อ่าจะเปลี่ยนไอ้เนี่ยเปลี่ยนระบบ การขับเคลื่อนแบบไอ้ไฟฟ้า System เป็นแบบโหมด แอล จี วี นะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ไปที่อ่า normal เหมือนเดิมนะผมแล้วก็ทำการ เปิดเลยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ไปต่อได้เลยได้เลยนะครับผม อ่านะครับ อ่านะครับก็จะทำการผ่านสถานี เอสซอมโพวองส์เตเชเวนะผมหรือ เอสซอมโพวอง จี จี วี นะครับผม นะครับ อาจจะเพิ่มมุ่งหน้าไปยังสถานีอ่าอาวิยอง TGV นะผม นะครับก็จะเร่งความเร็วไปที่สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับคนใดที่ อ่าที่เพิ่งซื้อ ดี แอล ซี นี้มานะผมก็เดี๋ยว คุณผู้ชมก็ ทำตามผมได้นะครับผมอ่าโดยเฉพาะไอช่วงที่ไอช่วงเวลาเปลี่ยน โหมดในการรับไฟฟ้านะผมก็คือจากโหมด ไอ ดี ซี ไปยังโหมด แอล จี วี นะผม ซึ่งถ้าจะเปลี่ยนโหมดไปยังโหมด แอล จี วี ได้นะครับผมจะต้องไป จะต้อง จะต้องไปที่จุด จุดนี้นะผมที่เป็นสัญญาณไฟแดงที่เป็นไฟแดงสี่ สี่จุดนะครับผม เนี่ยนะครับ คือจะต้องเปลี่ยน การจ่ายไฟฟ้าแบบ แอล จี วี นะผม นะครับ ซึ่งตรงช่วงโค้งเนี่ยน่าจะเป็นโซนโซนสำหรับในการเปลี่ยนระบบไฟฟ้านะครับผม นะครับผม จาก ถ้าจะถ้ามาจากอาวิยองไปยังมาร์เซย์ก็เปลี่ยนจาก แอล จี วี ไปเป็น ดี ซี นะครับผมถ้าจากมาร์เซย์ไปอาวิยองก็เปลี่ยนจาก ดี ซี ไปเป็น แอล จี วี นะครับผม ก่อนที่จะเปลี่ยนโหมดระบบไฟฟ้าก็ให้ไปที่ ต้องต้องไปที่ไอ circuit breaker ก่อนนะผมแล้วก็ปิด ปิดนี่ก่อนแล้วก็เปิดอีกทีนึงแล้วก็ทำการอ่า หมุน pantograph ไปที่ lower ก่อนนะครับผม พอมาถึงจุดโค้งปั๊บก็ ไม่ใช่สิ ขออภัยนะ ก็ให้ ให้เปลี่ยนจากอ่า แอล จี วี ไปยังอ่า ดี ซี นะผมถ้าหากมาจากอ่าเมืองอาวิยงนะผม นะครับ ถ้ามาจากอาวิยงก็เปลี่ยนไปที่เปลี่ยนเปลี่ยนจาก แอล จี วี ไปเป็น ดี ซี นะครับผม พอมาถึงช่วงโค้งปั๊บก็ ให้ทำการ อ่า หมุน normal แล้วก็ แล้วก็ทำการเปิดไอ้ เบม circuit breaker นะผม นะครับ โอเคนะครับผม ถ้ามาจากอามิยองไปยังอ่ามาร์เซย์ก็ ก็ก็ทำแบบก็ทำแบบเดียวกันกับอ่าจาก อามิยองไปมาร์เซย์นะผมถ้าอันนี้ถ้าหากอันนี้ถ้ากรณีรถไฟจากมาร์เซย์ไป อามิยองนะผมก็ทำแบบเดียวกับทำแบบเดียวกันกับ อ่ารถไฟที่มาจากอามิยองไปมาร์เซย์นะผม นะครับ อันนี้ผมอันนี้ผมอธิบายแบบคร่าวๆนะครับผม โอเค เอาละครับก็ อ่าจะไปยังสถานีอามิยองนะผมกำหนดมาถึงในเวลาสิบเก้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ระยะทางก็ไกลสมไกลพอสมควรนะผมก็ระยะทางอยู่ที่หกสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับผม อ่าโอเคนะครับผม อ่าให้ไปที่อ่าสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก เหลืออีกประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะผมก็จะถึงสถานีอาวิยองแล้วนะครับผม นะครับ โอเคนะครับ ก็ใกล้จะถึงสถานีอ่าอาวิยองแล้วนะครับผม แต่ว่าจะต้องชะลอไปที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณอ่า เหลืออีกประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับผม โอเค เดี๋ยวชะลอไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค ชะลอไปที่ สองร้อยสาม สองร้อยสามสิบ นะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ใกล้จะถึงสถานีแล้วนะครับผม อ๋อ ตอนนี้ก็ชะลอไปที่ อ่า หนึ่ง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า เหลืออีกประมาณ สาม กิโลเมตรนะผมก็จะชะลอไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคชะลอไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วนะครับผม ก็ใกล้จะถึงสถานีอ่าอาวิยองแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะชะลอ ไปที่หนึ่งร้อยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม โอ้ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม โอ้รอรอเด่นรอเด่น โอเคนะครับผมก็มาถึงสถานีอาวิญองนั้นแล้วแล้วนะครับผมในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผมก็มาก่อนเวลาประมาณอ่าสามสิบสามวินาทีประมาณไอ อ่าประมาณ สามนาทีอีกสามสิบสามวินาทีนะครับผม โอเคโอเคนะครับผมก็ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมได้เหรียญทองนะครับ เอาละครับก็สำหรับคนใดถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมอ่าคลิปใหม่มาทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับผมยกเว้นวันหยุดราชการนะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ